ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะมีการอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นจากน้ำมีการแสดงเทศมาลัยหมื่นมาลัยแสนพิธีอัญเชิญพระเวสสันดรเข้าเมืองรวมถึงกิจกรรมการจับฉลากสอยดาวด้วยเช่นกันค่ะในส่วนของกลางคืนนะคะจัดให้มีการแสดงหมอลำให้พ่อแม่พี่น้องเราได้รับชมคณะหมอลำที่มาทำการแสดงในวันนี้คือ หมอลำคณะเสียงวิหกนกพงศกรค่ะว่าจ้างมาในราคา สามแสนสี่หมื่น บาทค่ะซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดงานบุญมหาชาติของบ้านดอนบมหมู่ที่หกและหมู่ที่สิบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันนี้ก็เพื่อส่งเสริมอนุรักษ์และสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของบุญมหาชาติให้คงอยู่สืบไปและเพื่อเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีระหว่างประชาชนในชุมชนค่ะ วันนี้นอกจากพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านระบงทั้งสี่หมู่และพี่น้องจากพื้นที่ข้างเคียงที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วนะคะเรายังได้รับเกียรติจากภาคีเครือข่ายหลายหน่วยงานมาร่วมงานด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านสวปจากกองเมืองท่านผู้กำกับจากสถานีตำรวจภูธรย่อยเมืองเก่าคณะสท เทศบาลตำบลเมืองเก่าผู้นำชุมชนฝ่ายปกครองผู้ใหญ่บ้านบ้านดอนบมหมู่ที่หกหมู่ที่เจ็ดหมู่ที่สิบและหมู่ที่สิบสามนะคะรวมถึงท่านอดีตกำนันตำบลเมืองเก่าก็มาอยู่ในที่นี้ด้วยนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านที่ดิฉันได้กล่าวด้านหน้าเวทีนะคะเพื่อดิฉันจะได้แนะนำตัวทุกท่านให้พี่น้องเราได้ทำความรู้จักค่ะเรียนเชิญค่ะ
ผมหักตะมูผม เขาไปทายขึ้นซ่องเขาหาซ่องเจ้าอีหยังกว่าหมอลำพาเพิ่น
ค่ะดิฉันขออนุญาตแนะนำตัว ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่บนเวทีทุกท่านได้รับทราบก่อนนะคะลำดับแรกนะคะด้านขวามือของดิฉันค่ะท่านประธานสภาเทศบาลตำบลเมืองเก่าท่านประเสริฐลำประไพค่ะ ท่านถัดไปนะคะท่านสทเพ็ญศรีประวัตินภาค่ะสทแม่ติ๊กนะคะท่านต่อมาค่ะท่านสทชุติการบุญเลิศค่ะ
เอากล้องที่สองชาแนล
ท่านถัดไปนะคะท่านสททัศนีอุ่นวังค่ะ ค่ะแล้ววันนี้เราได้รับเกียรติจากพันตำรวจโทจารุวัฒน์ชัยวาทค่ะ สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองขอนแก่นพร้อมด้วยทีมงานนะคะอีกสองท่านก็อยู่บนที่นี้แล้วด้วยนะคะค่ะก่อนที่ท่านประธานในพิธีวันนี้จะได้ทำการกล่าวเปิดงานนะคะดิฉันก็จะขออนุญาตให้ท่านพันตำรวจโทจารุวัฒน์ชัยวาทนะคะท่านสวปสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองขอนแก่นได้ชี้แจงถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยในงานของวันนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
พี่
ครับเรียนท่านประธานครับแล้วก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ครับผมก็ในนามตัวแทนของสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นนะครับก็ได้รับ มอบหมายนะครับให้มาดูแลความปลอดภัยงานหมอลำในวันนี้นะครับ วันนี้เราก็ได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลความปลอดภัยนะครับทั้งในเครื่องแบบนะครับแล้วก็มาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจากตชดก็มานะครับ ใช้กำลังประมาณสามสิบนายนะครับก็จะดูแลความปลอดภัยทุกท่านนะครับให้ได้รับความบันเทิงแล้วก็ปลอดภัยกลับบ้านในวันนี้นะครับก็ถ้าหากเจ้าหน้าที่บอกอะไรนะครับก็ขอความร่วมมือนะครับให้ ปฏิบัติตามสิ่งที่เจ้าหน้าที่บอกนะครับสิ่งที่เป็นห่วงที่สุดในงานหมอลำนะครับก็คือการทะเลาะวิวาทนะครับ การทะเลาะวิวาทถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนะครับก็ หากใครมีอาการ จะทำร้ายก็เตือนกันก็เตือนกันได้นะครับอะไรอภัยก็อภัยกันได้นะครับ ขอขอให้ ให้สนุกแล้วกลับบ้านปลอดภัยดีกว่านะครับก็ได้รับแจ้งจากทางผู้จัดนะครับว่าถ้าวันนี้มีเหตุทะเลาะวิวาทนะครับทางผู้จัดอาจจะต้องปรับ ปรับพวกท่านเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเท่านะครับจากค่าบัตรที่เข้ามานะครับก็ ขอความร่วมมือแล้วกันนะครับไม่ไม่อยาก ใช้กำลังดำเนินคดีตามกฎหมายอะไรนะครับอยากให้สนุกกลับบ้านปลอดภัยทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านสวบเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้มาบอกกล่าวถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยในวันนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ ค่ะวันนี้ถึงเวลาอันเป็นมงคลในการกล่าวเปิดงานแล้วนะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานสภาเทศบาลตำบลเมืองเก่าคุณประเสริฐลำประไพค่ะได้กรุณาเป็นผู้กล่าวเปิดงานบุญมหาชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของบ้านดอนบมหมู่ที่หกและหมู่ที่สิบค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ถึงเบากล้องถึงเบา
ครับขอบคุณพิธีกร ในงานค่ำคืนนี้ครับกาญจนาลำประไพครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านดอนบมทั้งสี่หมู่บ้านครับ กราบนมัสการ พระครูสมุ พิสิทธิ์อานิสโล รองเจ้าคณะตำบล เมืองเก่าเจ้าอาวาสวัดกลางบุรี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านดอนบมทั้งสี่หมู่บ้านครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลท่าพระ ตำบลดอนหัน ตำบลท่าพระ แล้วก็ตำบลบ้านเป็ด เรียนท่าน รองผู้กำกับ ฝ่ายปราบปรามป้องกันสภ.เมืองขอนแก่นครับท่าน สมาชิกองค์การสมาชิกเทศบาลตำบลเมืองเก่า ทั้งสามท่านนะครับท่านเพ็ญศรีภวนภาท่าน พฤติการบุญเลิศแล้วก็ท่าน ทัศนีนะครับบุญวังครับท่านผู้ใหญ่บ้านทั้งสี่หมู่บ้านครับ หมู่หก หมู่เจ็ดหมู่สิบและก็หมู่ที่สิบสามครับ สำหรับวันนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ เรามาทำบุญร่วมกันซื้อบัตรเข้ามาเนี่ยถือว่าท่านได้ทำบุญแล้วใช่ไหมครับ เมื่อท่านได้บุญได้กุศลแล้วในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้มีความสุขในการรับชม หรือมาฟังหมอลำบานเฮ้านะครับเสียงวิหคนะครับเป็นหมอลำที่ขนาดใหญ่มาก ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องคณะกรรมการหมู่บ้าน พี่น้องอปพล พี่น้องข้าราชการตำรวจทุกท่านครับที่ดูแลรักษาความปลอดภัยในปีที่ผ่านมานะครับ การจัดงานนะครับบุญมหาชาติตรงนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้อง จนถึงสว่าง พอมีปัญหาจักหน่อยเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับตบมือให้เจ้าของนะครับ ดังนั้นครับพ่อแม่พี่น้องผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับ ว่าปีนี้ นะครับในการจัดงานของคนบ้านดอนบมเจ้าเจ้าภาพนะครับก็คือคนบ้านดอนบมยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาเบิ่งหมอลำวันนี้อย่างเต็มที่ครับ จะดูแลท่านให้ดีที่สุดครับ รวมกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ พ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้นะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับเยาวชนลูกหลานของเราจะเป็น บุคคลบุคคลสำคัญ ดูแลพ่อแม่พี่น้องของเราแล้วก็ คนมาร่วมงานในของค่ำคืนนี้ครับดูแลกันให้ดีที่สุดดังนั้นครับถึงเวลา แล้วนะครับที่พ่อแม่พี่น้องพี่น้องของเราตั้งตารอคอยกันมายาวนานแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับพร้อมไหมครับ พร้อมยังครับ ตบมือดังๆหน่อยครับ แล้วเรามาสนุกด้วยกันนะครับเสียงวิหคนะครับวันนี้นะครับ หมอลำใหญ่นะครับผมขออนุญาตเปิดการแสดงณบัดนี้เลยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะต้องขอกราบขอบคุณท่านประธานสภาเทศบาลตำบลเมืองเก่าคุณประเสริฐลำประภัยเป็นอย่างสูงนะคะและขอขอบพระคุณบุคคลสำคัญที่ยืนอยู่บนเวทีทุกท่านรวมถึงคณะกรรมการทีมผู้จัดงานทุกท่านที่ให้การสนับสนุนการจัดงานบุญประเพณีบุญมหาชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของบ้านดอนบมหมู่ที่ หก และหมู่ที่ สิบ ในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านบนเวทีนี้ด้วยนะคะและที่สำคัญงานในวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าหากขาดท่านนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านพระครูสมุพิสิทธานิสโรรองเจ้าคณะตำบลเมืองเก่าเจ้าอาวาสวัดกลางบุรีค่ะที่เป็นประธานหลักในการจัดงานในครั้งนี้รวมถึงขอขอบพระคุณเฮียตี เอส ซี จี ค่ะคุณสุพัฒน์วัฒนามนตรีเจ้าของสถานที่ลานเพลินแบ็คแลนด์แห่งนี้นะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดงานมาหลายปีต่อเนื่องและหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าปีหน้าหากพื้นที่ตรงนี้ยังไม่ได้การรับการปรับเปลี่ยนเป็นอย่างไรก็คงได้รับการเอื้อเฟื้อจากเฮียตีอีกเช่นเคยนะคะขอบคุณเจ้าหน้าที่ทีมรักษาความปลอดภัยจากตชดสภ.เมืองขอนแก่นและสภ.ย่อยเมืองเก่าที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง รอบบริเวณงานของเราเลยนะคะและขอเรียนแจ้งว่าในการจัดให้มีคณะหมอลำเสียงวิหคมาทำการแสดงในค่ำคืนนี้วัตถุประสงค์เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องที่มารับชมมีความสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับการแสดงหากมีการทะเลาะวิวาทในระหว่างที่หมอลำทำการแสดงอยู่เราจะใช้มาตรการเด็ดขาดทางอาญาดำเนินคดีทางแพ่งให้ชดใช้ค่าหมอลำตามราคาที่ว่าจ้างมาคือ สามแสนสี่หมื่น บาทนะคะขอให้ทุกท่านรับชมด้วยความสมานฉันท์ค่ะ ในนามของคณะผู้จัดงานหากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องคณะผู้จัดก็ต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้ขอให้ท่านเพลิดเพลินสนุกสนานกับการรับชมหมอลำในคืนนี้และขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญมีอายุวรรณะสุขภละสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกคนค่ะ พวกเราก็ใช้เวลาใน การกล่าวเปิดไปพอสมควรแล้วนะคะขอคืนเวทีให้กับคณะหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรได้ทำการแสดงต่อไปค่ะ แล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในบุญมหาชาติปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมในนามทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปยังทีมงานคณะทำงานคณะผู้จัดงานรวมไปถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับ สมาชิกทุกท่านที่ให้เกียรติบนเวทีหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรในการเปิดทำการแสดงในค่ำคืนนี้ครับ พี่น้องครับพี่น้องอยู่บริเวณรอบๆพี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับเข้าสู่ด้านในเด้อนะครับสื่อบัตรสื่อตั๋วครับห้องจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วนะครับถือว่าเป็นการเอาบุญผะเหวดฟังเทศมหาชาติน้ำกันพี่น้องที่ชม stream live ตอนนี้นะครับผมซื้อตั๋ว stream live นะครับวันนี้เข้าสู่กลุ่มปิดคลิกลิงก์ที่หน้า Facebook Fanpage หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับพี่น้องก็สิได้รับชมไปน้ำกันนะครับฟังลำน้ำกันจนว่าหอดสอดแจ้งพลละครับพี่น้องครับซึ่งในตอนนี้ครับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วครับ ก่อนที่ทีมงานหมอลำเสียงวิหคจะทำการแสดงครับพวกเราชาวทีมงานหมอลำเสียงวิหค ขอน้อมถวายความอาลัย ต่อการเสด็จสวรรคต ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ขอน้อมส่งเสด็จพระองค์สู่สวรรคาลัย ด้วยความโชมนัสยิ่ง และในลำดับถัดไปครับเป็นแฟนครับ ใครขอเชิญแฟนๆทุกท่านได้โปรดยืนตรง เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความเคารพต่อสถาบันชาติศาสนา และองค์พระมหากษัตริย์เชิญครับ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า กลุ่มศิลปินทีมงานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร ขอน้อมเกล้าถวายพระพรชัย ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
บริษัทเสียงวิหคอลังการโชว์จำกัด นำโดย นายพงศกรแสนปากดี นกพงศกร และนายพนิชพลภาวโคตร บอสนุ ร่วมกับ บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัด ผู้ผลิตสื่อโฆษณา สื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานด้วยทีมงานคุณภาพทั้งในประเทศและต่างประเทศ ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ ผลิตภัณฑ์สบู่อาบน้ำฟอเร่ เครื่องดื่มชูกำลัง โอ ที Energy Drink ผลิตภัณฑ์เซโลเลต ผู้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรในปีนี้ ขอขอบพระคุณคณะเจ้าภาพผู้จัดงาน ขอขอบพระคุณแฟนๆด้านหน้าเวที และแฟนๆทางสื่อโซเชียลทุกสื่อ ที่ให้พื้นที่หมอลำเสียงวิหคนกพงศกร ได้เป็นที่รู้จัก กับผู้คนมากมาย จนเดินทางมาถึงฤดูกาลที่หกแล้ว เรามาร่วมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอันดีงาม ของคนอีสานบ้านเราสืบต่อไป ในนาม หมอลำเสียงวิหค นกพงศกร
มรดกโลกแห่งที่สองเมืองอุดร ตำนานย้อนนางอุสาเท้าตารถ ภูพระบาทแห่งนี้ที่ปรากฏ ไม่ลืมลด เสียงวิหกขอยกไว้บนเวที
พี่น้องเอ๋ยมาสิกล่าวฮอดบันเป็นนิทานตันเปล่า ยังมีสาวแรกล้นที่ด้าเจ้าพ่อเมืองกำไปเบื้องเมืองผ่านเกิดก่องามบ่มีไผทอมีดามีทะเลไทยเพิ่นแฮกไว้ใส่ตาเสียแต่ว่าผู้สานักน้ำซื้อทนเหงาอยู่สุมือหวังผู้ซ่อนอ่อนระไม่นี่แล้ว
สิมาของทรงคุณดาโดยอุตสาสิยับยับยับ ไป
พี่น้องเอ๋ยในตอนนี้นะคุณสาหน่อยไล่มาลาเสียหาผู้สาแล้ว อายีผู้พาดพวกพ่อคือครูสอนความใจ ป่ารถไทยจากประโคมเล่มใหญ่เป็นผู้พานพวกพ่อจังขอรวมห่วงพาไม่แล้ว
กระทงหงสังงามเอาหาเฮ็ดใจชายจนไหวหวั่นกลิ่นดอกไม้หอมๆนั่นคือไก่จอหมอเขามาคักแต่น้อง น้องลา กระทงหงอันนี้เป็นของนางบ่ไอ้ายขอถามแน่ คันเป็นของเจ้าแท้หัวใจไอ้ายคงม่อยลง ไอ้ายนี่เดินทางมาไกลแสนไกลจังจอดมาพอ ไอ้ายซื้อว่าเท่าบารถเด้อ ปานฟ้าบันดาลพรจากสวรรค์ได้มาโดนช่วย มาพบกับน้องคนสวยร่างสำรวยดุจฟ้านำพา ลูกพญาใด สร้างงามถึงใจแท้น้อน้องลาซอยบอกไอ้แน่จะคำตาวานบอกเคยพบผ่านคนงามจังสี
ลูกสาวบอกผ่านบ้านเมืองแห่งนี้มาไล่ที่น้องเสียหายนักอยู่น้ำตนนี้ สันบอกอย่าพี่อายอายที่ข้าแทงเอ้ยลูกนี้แม่พ่อขันอายหักแท้อีหลีละน้อให้ไปบอกพ่ออายาคงคา
โอ้น้องตะวันเพชร